ศึกลอนดอนดาร์บี้แมตช์สเปอร์เปิดบ้านเจอกับอาร์เซนอล สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆ ของนักเตะ .com ครับ วันนี้อยู่กับผมพีนักเตะที่จะมาพรีวิวฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับ คู่ระหว่างไก่เดือยทองท็อตแนมฮอสเปอร์จะเปิดสนามท็อตแนมฮอสเปอร์สเตเดียมครับ รับการมาเยือนของไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลจ่าฝูงของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับ เกมนี้เตะกันในเวลา 5 ทุ่มครึ่งตามเวลาประเทศไทยบ้านเรานะครับ ไปดูสถานการณ์ของทั้งสองทีมกันหน่อยดีกว่าครับ ฝั่งเจ้าบ้านของกุนซืออันโตนิโอคอนเต้ตอนนี้อยู่อันดับที่ 5 ของตารางคะแนน ห่างอันดับ 4 อยู่ 2 คะแนนด้วยกันครับ ต้องการจะทำผลงานเพื่อจะไล่ล่าพื้นที่ของโควต้ายูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกครับ ส่วนฝั่งทีมเยือนครับอาร์เซนอลต้องบอกว่าก่อนเกมนี้เขานำแมนเชสเตอร์ซิตี้อยู่ 5 แต้ม และเมื่อวานเรือใบสีฟ้าก็ไปสะดุดแพ้ปีศาจแดงมา 2-1 ครับทำให้ถ้าเกิดชนะเกมนี้จะฉีกช่องว่างเพิ่มขึ้นเป็น 8 แต้ม มีโอกาสในการลุ้นแชมป์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษได้มากขึ้นครับสำหรับความพร้อมของทั้งสองทีมไปดูกันที่ฝั่งของเจ้าบ้านก่อนครับ เกมนี้สเปอร์ของกุนซืออันโตนิโอคอนเต้ครับในตำแหน่งผู้รักษาประตูเป็นฮูโกโยริสไม่มีปัญหาครับกองหลังก็จะมีทางคริสเตียนโรเมโรกองหลังแชมป์โลกนะครับแล้วก็มีเอริกไดเออร์แกลกมองลองเล่ก็ไม่มีปัญหาครับเรียกว่า full team แต่ปัญหาจะอยู่ที่กองกลางครับโดยจะมีทางปีแอร์เอมิลคอยเบียเนี่ยยืนคุมเกมในแดนกลางครับแต่สำหรับคนที่ต้องลุ้นนะฮะก็คือทางคูลูเซฟสกี้อันนี้หายเจ็บกลับมาแล้วต้องลุ้นว่าจะลงสนามในเกมนี้ได้หรือไม่ ส่วนคนที่ลงไม่ได้ก็คือเบนตาคูครับยังมีปัญหาอาการบาดเจ็บอยู่ ในแนวรุกเกมนี้มีทั้งซงเฮืองมินและก็แฮร์รี่เคนนะครับเรียกว่า full team ยกเว้นในตำแหน่งกองกลางที่ต้องมีการสับเปลี่ยนลงเพื่อจะบี้กับอาร์เซนอลครับทีนี้ไปดูฝั่งทีมเยือนกันบ้างครับมีปัญหาในแดนหน้าเท่านั้นครับโดยสำหรับในตำแหน่งของโกครับแรมสเดลลงสนามได้กองหลังเรียกว่า full team ครับทั้งซาลิบาและก็มากันเยสจะยืนคู่ในปราการหลังตัวกลาง ส่วนซ้ายขวาอันนี้ต้องดูว่าอาร์เตต้าจะเลือกใช้ใครครับ ฝั่งขวาจะเป็นเบนไวท์ก็ได้ หรือจะโยกโทมิยาสุมาก็ได้ ฝั่งซ้ายจะเป็นเทียนี่ก็ได้ หรือว่าจะเป็นชินเซนโก้ก็ได้เช่นกันครับเรียกว่าไม่มีปัญหาครับกองกลาง full team ครับโทมัสปาเตจะยืนคู่กับกานิชาก้าโดยมีมาตินโอเดกาดเป็นผู้บัญชาเกม และแนวรุกครับฝั่งซ้ายจะเป็นกาเบรียลมาติเนรี่ฝั่งขวาจะเป็นบุคาโยซาก้ากองหน้าที่เชซุสเจ็บไปครับเอ็นเคเทียก็สามารถจะลงประจำการตำแหน่งตรงนี้ได้ดี และมีอีกหนึ่งคนที่หายเจ็บกลับมาก็คือทางเอมิลสมิธโรที่ลงสนามไปก่อนหน้านี้แล้วนะฮะเรียกว่า full team ยกเว้นในตำแหน่งของกองหน้าตัวเป้าซึ่งก็ไม่น่าจะมีปัญหาแต่อย่างใดครับปิดท้ายที่ผลงานในการเจอกันของทั้งสองทีมครับแม้ว่าสเปอร์จะมีฟอร์มที่ไม่ค่อยจะคงเส้นคงวาเท่าไหร่นะครับผิดกับอาร์เซนอลที่ฟอร์มหลังสุดครับ 11 นัดหลังสุดในพรีเมียร์ลีกไม่แพ้ใครเลย แล้วก็ฟอร์มร้อนแรงเป็นจ่าฝูงแต่สำหรับในการเจอกันของทั้งสองทีมนี้ครับต้องบอกว่าบ้านใครบ้านมัน บ้านอาร์เซนอลอาร์เซนอลชนะบ้านสเปอร์สเปอร์ก็ชนะครับที่สำคัญในสนามที่ลงเตะในค่ำคืนนี้ครับอาร์เซนอลไม่ชนะสเปอร์มา 8 นัดหลังสุดครับและสำหรับใน 3 นัดหลังสุดนั้นอาร์เซนอลแพ้ทั้งหมดนะครับเกมนี้แม้ว่าสเปอร์จะมีฟอร์มที่ไม่คงเส้นคงวาแต่ว่าการเล่นในบ้าน วันนี้ผมฟันธงว่าสเปอร์จะไม่แพ้อาร์เซนอลในบ้านครับเอาละคุณผู้ชมครับอย่าลืมนะฮะติดตามได้สำหรับทางนักเตะ .com ในการพรีวิวฟุตบอลและคู่ต่อไปจะเป็นใครนะครับติดตามได้วันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ